สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะก็อยู่กับผมนะฮะกับ AMG นะครับ กับ part ที่แล้วนะที่อยู่ดีๆก็ตัดไปนะครับ ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าหลุดนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นต่อจากเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมก็ อย่างที่เห็นนะว่า part ที่แล้วผมจุดไฟเทียนไปอันนึงแล้วนะฮะแล้วก็อยู่ดีๆโปรแกรมถ่ายหน้าจอผมก็ดับไปนะครับ ผมก็เลยต้อง มาถ่าย part 2นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะลองไปจุดไฟกันใหม่นะครับ เพราะว่ามันมาเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลย วันนี้คุณแพรมี่ไม่อยู่นะ เนื่องจากออกไปทำธุระอะไรสักอย่างนะครับ ทำบัตรประชาชนนะ ก็เราจะมาจุด อันนี้กันเลย จุดไฟเป็นหนึ่งอัน แต่พาที่เราวิ่งมาอย่างเงี้ย ดับเฉย โอเค จุดไฟอันหนึ่งนะครับ โอ้โหห้องสว่างครับ มีคนแดกข้าวอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงฮะ ล้างคือมันให้ทำอะไร รู้เพียนี่ครับ พอเราจุดไฟแล้ว มันก็ไม่มีอะไรนะครับ เราต้องปีนขึ้นไปไหนๆหรือเปล่า ใช่ไหม ปีนหรือเปล่า ก็ต้องมาเดินสำรวจห้องกันดูนะนั่นๆๆ คุณตีนด้วยนะลูก โอเค ติด เอ๊ะมันต้องการจะสื่ออะไรวะ โต๊ะนี้มีคนกินข้าว ตอนนี้ของก็หมดละ ไม่มีอะไรเลย ก็ ต้องทำอะไรวะเนี่ย ลองเล่นเก้าอี้เข้าช่องฟึบ นะ ขอใช้สมองแป๊บนะครับ มันต้องทำอะไรกับพวกเก้าอี้นี้สักอย่างแน่นอน ปัญหาคือต้องเอาเก้าอี้มาทำอะไรวะ เนี่ยผมคิดว่ามันต้องเกี่ยวกับเก้าอี้แน่นอนเลย เดี๋ยวก่อนนะเอาเดี๋ยวตรงนี้มีห้องด้วยเหรอ เอ้ามาตอนนี้แล้วไม่เห็น โอเค เจออะไรวะเนี่ย ลองกินเหรอ ได้อะไรมาวะเนี่ย ซุป ซุปหรือเปล่าวะไม่รู้กูอ่านมั่วครับ โอเค ได้เทมมาแล้ว เราต้องเอาไปใส่ในนั้นหรือเปล่าวะซุป ใส่ในถ้วย EP ที่มันแดกข้าวอยู่ ชัดเลยแม่ง ต้องรอไปใส่ครับ โอเค เดินไป โอเคกำลังแดกที่ไม่มีซุป ต้องรอซุปใส่เข้าไปครับฟึบ What the fuck ให้เจอคีย์หยิบสิครับ เจอขี้ครับ เจอขี้ เจอคีย์นะเจอคีย์ เดินไป พีแดกข้าวนะครับ พอซุปให้ปุ๊บ ให้กุญแจมาครับ เราต้องไปที่ห้องที่ล็อกอยู่ชัวร์ เดี๋ยว เราต้อง save เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน นะครับ โอเค save เรียบร้อย ย้ายที่นั่ง ห้องนี้หรือเปล่าวะ ลองใช้ key ดิ เฮ้ยถูกด้วย เจ๊ห้องเก็บของมีตู้ด้วยครับ ทำอะไรกับตู้ไม่ได้สักอย่าง นะ เอ๊ะทำไม What the fuck เปิดกล่อง เปิดกล่องเจออะไรวะเมื่อกี้งงอยู่ดีกรีดเฉยเลย ได้อะไรอะ เราไว้ทำอะไรวะ ลองไปใส่ด้วย What the hell be that Ew นะครับ น้ำมีอย่างนี้ ช่างมันออกมาเซฟอย่างเดียว มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย โควเตอร์ เลื่อยเหรอใช่เลื่อยปะ มันเอาไว้ใช้กับแมปไหนว่า แบบต่อไปชัวร์เลยครับ กดใช้กับประตูเปล่า ดูดิ เอ้า นี่กูเดามั่วเลยเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยเลื่อยเอามาตัดอันนี้วะ เอายองสมุดไอ้สัตว์มันจะเหมือนเอาอันนี้เปล่าวะ Rock under to table ได้อะไรกันเนี่ย Food Key 1 เป็นกุญแจห้องชั้น2เหรอ มีภาษาจีนด้วย โอเคเดินไปต่อ อุ้ย What the ตะกี้ทำไมอยู่ดีๆ เฮียตกใจห่าง เฮ้ยเฮียเฮียเฮียตัวเฮียอะไรวะน่ะอย่าไล่กูโอ้ยจะได้กูแล้วอ๋อ What the เฮียไอ้เฮียกะโหลก What the fuck is that กูก็ยังเดินมาเนาะโอ้ย เอาไป save ดีกว่ากู เฮีย โอ้โหเล่นอะไรเนี่ย น้องผมป่วยอยู่นะ โอเค save เรียบร้อยเฮียเกือบตายเลย กุญแจห้องอาหารชั้นสองโอ้ยโอ้ยเฮียตกใจ ผีเกาหลีโอ้ยไม่อยู่แล้ว ไม่ได้มาไม่ได้เดี๋ยวแจห้องอาหารชั้นสองเหรอ โอ้ใช้ไม่ได้เว้ย อาหารชั้นสองอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไปแล้วกูสติสตังค์ไปแล้วไอ้เหี้ย โอเคเดินเดิน อย่าโอ้ยเหี้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยกะโหลก เดี๋ยว โอ้ย โอ้โหถูกด้วยไอ้เหี้ย อย่านะมึงอย่าโผล่มาตอนนี้นะไอ้เหี้ยกู save แป๊บ โอ้ยเหี้ยเอ้ย อะไรของมึงเนี่ย โอ้ยน้องผมป่วยอยู่นะโอ้ยห้องนี้ไม่ไปหรอก ตุ๊กตามีเลือด ชัดเลยละกับดักชัวร์ครับไปนี่ตายหาแน่นอน อะไร Sweetie my dear baby what are you please come here come here อะไร โอ้ยทางยาว กูจะ ต้องไปสำรวจห้องอื่นก่อนดีกว่านะครับไอ้ตรงนี้เดินได้ไหมเนี่ย ดักควายเปล่า อ๋อไม่ดักเว้ย โอเค save เจอที่ save ตรงไหน save ตรงนั้นครับ ว้าวมาคอส yeah over the mud horse นี่คืออย่าง ขอเดาว่าเลื่อนมั่วไม่ได้เลยทีเดียว มันต้องให้วางบักฮอตแน่นอน เลื่อนดูสิน่าจริงด้วย เอาไว้ค่อยมาแก้ปริศนากูยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ย โอเค ตรงพื้นนี่เหลี่ยมๆนี่เสียวชิบหาย รูปผู้หญิง รูปหน้าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีรูปอะไรเสียบหัวนะ มีรูปผีด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ยเสียงกูสั่นเลยนะตกใจฮะมึง ชึก ดับแนวเลยเฮ้ย เอ้ยเฮียแม่งสรุปกูเดินไปไม่ได้ใช่ไหมนั้น โอเคขอบคุณที่บอกนะครับ เฮียกูไม่ใกล้รูปเลยเฮีย ไปไป อุ้ยห้องอะไรอะ เชี่ยแม่ง ขอเงียบสักแป๊บนะครับขอเงียบ เลื่อนไม่ได้ด้วยว่ะ เฮ้ยทำไมรูปนี้หัวมันกระขาด เฮ้ยมันบอกว่าอะไรวะเนี่ย เออ เอาไอ้เหี้ยบอกว่าอะไรวะเอากูไปกดเริ่มใหม่เอาเหี้ยอะไรไงล่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะครับไอ้ทุย ออก ออกเดี๋ยวนี้เลย โอเคโหลด save แป๊บ เชี่ยตะกี้แม่งเผลอไปกด start เฉยเลย จริงๆมันต้องกดโหลดนะครับ โอเค ไม่เฮียพลาด เกมนี้นะครับอะไรที่มีเลือดนี่อย่าไปใกล้มันเด็ดขาดเลยนะครับรับรองว่าชิบหายแน่นอน โอเค น้องไปไม่คุยกูไม่คุยกับมึงละไปเหรอ เอ้ามันเป็นห้องตันนี่หว่า Go away Survival มันมีหุ่นไหนที่คุยได้อีกไหมเนี่ย นอกจากอีหุ่นนี้เนี่ย คุยใหม่ดิ น็อป มันต้องไปทำอะไรสักอย่างก่อนแน่เลย เอ้ย เอาห้องนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ ผมว่าไปห้องข้างหน้าดีกว่า หยุดเลยหยุดเลยตรงนี้ โอเคตรงนี้มันคืออะไร เทวรูปเทพีอย่างสักอย่างหรือเปล่า สำรวจห้องให้ทั่วอู้ ฮีบ โอ้ยยมนีใส่เข้าไปบอก หยิบสีแดงผมชอบสีแดงนะครับหยิบสีแดงขึ้นมา แล้วก็เอายัดใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับ นั่นบอก อ๋อประมาณบนี่ อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว มันต้องมาใส่ไอ้นี้เว้ย มันต้องเอาใส่ในไอ้เสาสี่เหลี่ยมๆเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้เสาตั้งๆเนี่ย แดง แดงฟ้า น้ำเงินเขียว เอาแล้วกูจะรู้ได้ไงวะเนี่ยว่าอันไหนหนึ่งอันไหนสอง แดงฟ้าน้ำเงินเขียว ไม่รู้ว่าเก็บไว้ก่อน โอเค เราก็ไปข้างหน้าต่อไป ประตูนั้นผมรู้เลยว่ามันต้องเป็นกับดักนะครับ เปิดไปปุ๊บนี่แบบประตูเสียบอะไรเงี้ย เหมือนไอ้ part แรก อุ้ย เชี่ย โหดนตรีโอเปร่าอะไรวะเนี่ย นี่คือปิโน เย่ ไม่บอกเลยว่าคะแนนหมา มีอะไรไหมเนาะ ตีได้ไหมนี่ อุ้ย มีห้องไปด้วย โอเค ไปห้อง เอาเฮีย อินล็อก กูต้องเล่นเพลงอะไรก่อนหรือเปล่าครับ อุ้ย มีเสียงด้วย เสียงแม่ง ไปห้องต่อไปดูดิ อินล็อก เชี่ย โอ้ย ไม่อยากเข้าเลย รู้เลยว่าต้องตาย เอาเดินไปไม่ได้เว้ย เอ้า เก็บไว้เฉยเลย โอ้ อินล็อก เอ้า ตุ๊กตานี้เก็บได้เหรอวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยครับ ไปห้องด้านบนใหม่ดิ เนี่ย มันคืออะไรวะ เชี่ยแล้วเองแบบ ไม่บอกผมเหี้ยอะไรเลย แล้วกูจะรู้ได้ไงเนี่ย ห่านเลย เซฟก่อน เราเก็บของมาเยอะแล้วนะ โอเค เราต้องเดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย เหี้ยแม่ง <coughs> เล่นยากจังวะ คุณแม่งมั่ว ไม่ เรื่องนี้กูจะไม่ยุ่ง เอาเว ต้องมีหุ่นตัวไหนที่มันแบบ คุยได้อีกดีวะ ใช่ไหม หรือว่าผมคิดไปเอง คิดไปเองแน่นอนครับ ไปดีกว่า โอเคทีนี้แหละ สงสัยเหลือเกินกับรูปนี้ โอ้เหี้ย รูปหัวเราะ มีเสียงหัวเราะด้วยนะครับพี่โอ้ ตาแดงมาเลย รูปอะไรอะไรนะอะไร รูปอะไร รูปอะไร เพราะเราต้องกลับไปชั้นล่างอีกว่ะปมชั้นล่างยังไม่หมดหรอ นี่ป่ะ เอ้ยช่างมันเถอะ มันบอกให้ไล่แดง เหลืองฟ้านะเขียวใช่ป่ะ ต้องมีเสาไหนสักเสาเป็นหนึ่ง มันไม่มีใบบอกด้วยนะ งั้นเราจะเอานี้เป็นเรด แล้วเราจะเอานี้เป็น เฮ้ยเราไล่ผิดแล้วไล่ผิดแล้ว พอรู้แล้วครับ เราต้องเอานี้ใส่ไปเป็น บลู อุ้ย <laughs> กูผิดตรงไหนวะเนี่ย เชี่ยเอ้ย คือพวกกูใส่พวกกูจะถอดออก ถอดถุยถอดมันออกหรือเปล่า ชี้แม่งตายห่าเฉยเลย โอเคไปไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทีนี้ ผมรู้ละมันต้องไล่ไง พระอาทิตย์ใช่ป่ะมันก็ต้องอยู่ข้างบนไง พระอาทิตย์ใช่ป่ะอุ๊ย เอ้าหมายความว่าไงวะเนี่ย อ๋อถ้าเกิดว่าใส่ผิดตรงไหนคือเฟลเลยโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเค เอาใหม่ใหม่ใหม่ ทีนี้ละมึงกูไม่พลาดแน่นอน ตะกี้ใส่แดงด้านซ้ายถูกฟุกมากครับ แดงซ้ายโอเค แดงซ้าย นี่มันต้องเป็นบลูแน่นอน อุ๊ย What the fuck เหลือชีวิตเดียวแล้วครับนะ ชีวิตเดียว เฮ้ย แล้วทีนี้ก็ต้องมารอ กันยาวเลย2 นาที เฮ้ย ต้องลองครับต้องลอง เอา red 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 อย่างแรกเหมือนเดิม red red blue ตรงนั้นไม่ได้ blue ตรงนั้นไม่ได้ blue ตรงนี้เปล่า blue ตรงนี้แน่นอนครับ เย็ดดีถูกด้วย green ใช่ไหมตรงนี้ต้องเป็น green ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ green ตรงข้างล่างต้องเป็น green เออ โอ้ ซ้าย red ขวา blue บน green ไม่บน yellow ครับ ข้างล่าง green ก็โอเคครับ ก็ปริศนาตะกี้นี้ถ้าเปิดทีมได้ก็ไม่รู้จะเจออะไรนะ ก็ไว้ต้องมาตามดู part หน้านะฮะ รอ1 นาทีที่คงไม่ไหวนะครับ ก็ ไว้ติดตามชม part หน้า part 3แล้วกันนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ สวัสดีครับ